กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเกษตรริมรั้วบ้าน Garden Corner by 1นะคะ วันนี้นะคะก็เอาเรื่องหนึ่งที่เพื่อนๆคอมเมนต์กันไว้เนาะตอนที่เล่นเกมว่าหนึ่งชอบกุหลาบ สายพันธุ์อะไรบ้างนะคะ จากประสบการณ์ 5 ปีเนาะ เขาบอกว่าให้เลือก10อันดับ แต่หนึ่งมันลองเลือกแล้วมันตัดใจไม่ได้ค่ะ ขอเลือกเป็น 20 อันดับละกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ เบื้องต้นเรามาดูสายพันธุ์แรกกันก่อนเลยนะคะ สีเหลืองนะคะ Golden Celebration นะคะ เป็นกุหลาบสัญชาติอังกฤษค่ะ เป็นกุหลาบ breed โดยเดวิดออสตินนะคะ ช่วงปีคริสต์ศักราช 1992 ค่ะ เป็นกุหลาบที่พอโดนแสง แล้วนะคะ จะแบบสีทองเหลืองอร่ามเลยนะคะ พวงหนึ่งเนี่ยสามารถออกดอกได้ถึง 5 ดอกเลยทีเดียวค่ะ ส่วนขนาดดอกนะคะ ใหญ่ประมาณ 2.5 ถึง 2.7 นิ้วนะคะ ส่วนความสูงนะคะประมาณ 120 เซนติเมตรถึง 250 เซนติเมตรเลยนะคะ หรืออาจจะสูงกว่านั้นอีกนะคะ ความกว้างของพุ่มก็ขึ้นอยู่กับว่าเขามีกิ่งก้านสาขาเท่าไหร่นะคะ โดยปกติก็จะมากกว่า 120 เซนค่ะ ก็ถือว่าเป็นกุหลาบสายพันธุ์หนึ่งที่สามารถทำเป็นซุ้มได้นะคะสำหรับกลิ่นของเขานะคะ จะกลิ่นหอมหวานค่ะ แบบกลิ่นปานกลางนะคะ ดอกก็จะฟูฟูฟ่องๆแบบนี้ค่ะ สำหรับดอกนะคะจะบานอยู่ประมาณ 3 วันนะคะ ก็จะเริ่มโรยนะคะ หนึ่งเลี้ยงต้นนี้มาประมาณแค่ตั้งแต่หน้าหนาวเป็นต้นมานะคะ ก็สำหรับรอบดอกของเขาเนี่ยถ้าเทียบแล้วก็อยู่ในระดับปานกลางไม่ถึงกับออกดอกเยอะหรือบ่อยนะคะ แต่ว่าเวลาออกแล้วเนี่ยดอกเขาค่อนข้างใหญ่ แล้วก็มีสีสันที่สวยงามนะคะ อันนี้เป็นดอกที่เลี้ยงช่วงฤดูหนาวนะคะ สายพันธุ์ที่2นะคะที่หนึ่งชื่นชอบก็คือ Bishop Castle นะคะ breed โดยเดวิดออสตินเหมือนกันนะคะ ประมาณก่อนคริสตศักราช 2005 นะคะ เป็นกุหลาบพุ่มนะคะ พุ่มสูงไหมก็ถือว่าสูงอยู่นะคะ บางคนเนี่ยปลูกเกือบชนหลังคาเลยทีเดียวนะคะ เขาเป็นพุ่มแต่ว่าพุ่มแบบสูง ฉะนั้นเนี่ยบางทีมันก็คล้ายเป็นกุหลาบเลื้อยเลยนะคะ ก็บางทีพุ่มสูงกับเลื้อยเนี่ยบางทีก็แยกแทบจะไม่ออกเลยค่ะสำหรับดอกนะคะ ออกดอกบ่อยมากค่ะกลิ่นหอมแรงมากนะคะ เป็นกุหลาบที่เลี้ยงง่ายที่สุดในบรรดาทั้งหมดที่เคยเลี้ยงมาเลยนะคะ แต่ว่าทรงดอกเขาอาจจะไม่สวยงามเท่ากับสายพันธุ์อื่นๆนะคะ แต่ว่ารอบดอกนี้ออกบ่อยมากตลอดทั้งปีนะคะ แล้วก็ถึงแม้ต้นจะง่อยๆหงิกๆเขาก็สามารถออกดอกได้ตลอดเลยนะคะ ไม่เคยหยุดออกดอกเลยนะคะ สำหรับความสูงของพุ่มนะคะ อยู่ประมาณอย่างที่บอกค่ะ อาจจะถึง 250 เซนติเมตรเลยสำหรับบ้านเรา ถ้าในบางประเทศเขาบอกว่าสูงมากกว่า 125 เซนค่ะ ส่วนความกว้างของพุ่มเนี่ยอยู่ประมาณมากกว่า 100 เซนติเมตรนะคะ ดอกสีชมพูนะคะ คล้ายสีนมเย็นอ่อนๆนะคะ ไม่เข้มค่ะ ถ้าเกิดหนาวมากๆเขาก็จะออกแนวดอกใหญ่ขึ้นนะคะ เขาจะชอบหนาวๆนะคะ แต่ร้อนกับฝนเขาก็ออกดอกนะคะ เยอะอยู่แล้วปกติของเขาค่ะ สายพันธุ์นี้แนะนำสำหรับมือใหม่เลยนะคะ ที่คิดจะปลูกกุหลาบค่ะ ลองทดลองปลูกพันธุ์นี้ดูนะคะ ปลูกง่ายค่ะ ไม่ยุ่งยากนะคะ ต่อไปสายพันธุ์ที่ 3 นะคะ Christopher Marlow ค่ะ เป็นกุหลาบค่ายเดวิดออสตินเหมือนกันนะคะ เป็นกุหลาบอังกฤษค่ะ เป็นกุหลาบพุ่มนะคะ ก็ขนาดไม่ใหญ่มากค่ะ ปานกลางก็อยู่ที่ประมาณ 160 เซนนะคะ ได้ค่ะ ที่เท่าที่เคยเห็นนะคะ ขนาดพุ่มก็กว้างประมาณ 100 เซนติเมตรนะคะ ความหอมก็หอมระดับปานกลางค่ะ สำหรับสีดอกเนี่ยเปลี่ยนตามฤดูกาลนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงฤดูหนาวเนี่ยอาจจะมีสีออกแนวแอปริคอตหรือแนว สีแซลมอนหน่อยนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นช่วงฤดูร้อนหรือหน้าฝนเนี่ยอาจจะเป็นสีชมพู ตรงกลางเป็นสีแอปริคอตหรืออาจจะเป็นสีชมพูปนส้มนะคะ ความยากง่ายของ Christopher Marlow นะคะ ก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ค่ะ ถ้าเกิดเต็ม10ก็ให้อยู่ที่ 8 นะคะ เขาออกดอกบ่อยทั้งปีนะคะ ไม่ค่อยหยุดชะงักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ทนต่อโรคแล้วก็ฟื้นตัวค่อนข้างไวค่ะ ขนาดดอกของเขานะคะ ก็อยู่ที่ประมาณใหญ่สุดประมาณ 2.5 นิ้วนะคะ อันนี้จากประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆดอกใหญ่กว่านี้ก็บอกมาได้นะ ต่อไป 4 นะคะ Constance ค่ะ Constance นะคะ เป็นกุหลาบค่ายเดวิดออสตินเหมือนกันนะคะ breed ช่วงก่อนคริสตศักราช 2008 นะคะ เป็นกุหลาบ พุ่มนะคะ คอลเลกชันกุหลาบอังกฤษนะคะ กลิ่นหอม fruity นะคะ กลิ่นหอมแรงค่ะ ออกดอกเป็นพวงนะคะ พวงอาจจะ 3 ดอกก็ได้นะคะ แล้วก็สีชมพูขาวค่ะ สำหรับ Constance เวลาปลูกในประเทศไทยนะคะ เขาจะไม่ตรงกับต้นฉบับในต่างประเทศนะคะ แต่ว่าเขาก็ยังไม่ทิ้งลายความสวยงามของเขานะคะ จะมีสีสันที่ น่ารักของเขานะคะหนึ่งอ่ะเคยหลงที่หยิบเขามาหลายครั้งมากแล้วนะคะ ที่แบบประมาณว่าจำเขาไม่ได้แล้วแบบ เจอแล้วก็หยิบหลงรักหยิบมาโดยที่เราไม่รู้ว่าที่บ้านก็มีอยู่แล้วหลายต้นเลยประมาณนี้ค่ะ คือฟอร์มเขาจะสวยในแบบน่ารักน่ารัก แต่ว่าดอกเขาที่หนึ่งปลูกที่บ้านนะภาคกลางอ่ะดอกจะไม่ใหญ่มากนะคะ ส่วนกลีบดอกเขาจะเป็นกลีบแบบปลายแหลมๆอะค่ะ แล้วก็สีสันจะออกแบบสีชมพู เข้มนะคะ ตรงฐานแล้วก็ตรงกลางเป็นสีชมพูอ่อน แล้วก็ตรงกลางก็อาจจะมีสีส้มๆเวลาช่วงหน้าหนาวอะไรประมาณนี้ค่ะ ความสูงก็ ต้นที่บ้านนะคะ ก็ไม่สูงมากนะคะ ส่วนใหญ่ก็ ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 90 เซนเองนะคะ ส่วนความกว้างของพุ่มเขาค่อนข้างจะพุ่มกว้างนิดนึงนะคะ อยู่ที่ประมาณ 60-80 เซนติเมตรเลยทีเดียวสำหรับต้นที่บ้านนะคะ ส่วนต้นนี้เนี่ยเขาจะชอบแนว แดดนะคะ แต่แดดแบบไม่ร้อนนะคะ ถ้าเกิดว่า ได้เฉพาะแดดเช้าก็จะโอเคหน่อย แต่ถ้าเกิดมีแดดบ่ายแรงๆด้วยอะค่ะ เพื่อนๆควรจะหาสแลนมาบังให้เขาหน่อยนะคะ เขาไม่ชอบแดดแบบร้อนๆนะคะ ต่อไปสายพันธุ์ที่ 5 นะคะ crocus rose หรือบางทีก็อ่าน crocus rose นะคะ หรือมีชื่อหนึ่งว่า Emanuel นะคะ เป็นกุหลาบค่ายเดวิดออสตินเหมือนกันค่ะ เป็นกุหลาบสัญชาติอังกฤษนะคะ เป็นกุหลาบพุ่ม คอลเลกชัน English Rose นะคะ คอลเลกชันกลิ่นหอมแบบอ่อนๆนะคะ ออกแนวน้ำชานะคะ ดอกนี้ค่อนข้างใหญ่ทีเดียวเลยนะคะ ประมาณ 3.5 นิ้วได้เลยนะคะ ที่บ้านหนึ่งก็ดอกใหญ่เหมือนกันนะคะ ช่วงแรกๆเวลาเขาบานเขาอาจจะไม่ใหญ่มากประมาณ 2 นิ้วครึ่ง แต่ถ้าเกิดเขาบานเต็มที่แล้วเขาจะใหญ่ประมาณ 3.5 นิ้วเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ความสูงของต้นนี้ค่อนข้างสูงนะคะ สูงมากเลยแหละ ก็ประมาณ 160-170 เซนติเมตรได้อยู่นะคะ แล้วก็ความกว้างของพุ่มนี้ก็ ประมาณ 75 เซนติเมตรถึง 90 เซนติเมตรเลยนะคะ ถ้าเกิดเลี้ยงดีๆนะคะ บางทีก็อาจจะต้องใส่ซุ้มให้เขานิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาค่อนข้างแตกตาแล้วก็แตกกิ่งยาวค่อนข้างมากเลยทีเดียวค่ะ สำหรับสายพันธุ์นี้นะคะ เขาตั้งชื่อให้กับ Crocus Trust นะคะ เป็นองค์กรช่วยเหลือผู้ป่วยที่ได้รับผลกระทบจากมะเร็งลำไส้นะคะ ค่ายเดวิดออสตินเขาจะมีเอกลักษณ์อย่างนี้นะคะ เวลาตั้งชื่ออะไรก็จะเกี่ยวกับบุคคลสำคัญบ้างสมาคมบ้าง หรือว่ามูลนิธิอะไร หรือบุคคลสำคัญของโลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พันธุ์ต่อไปนะคะ เป็น Glamis Castle นะคะ เป็นกุหลาบสีขาวออกไข่มุกนะคะ บางทีก็เป็นสีขาวครีมนะคะ เป็นกุหลาบพุ่มที่ไม่สูงมากนะคะ กลิ่นหอมกลิ่นเมอค่ะ กลิ่นหอมปานกลางนะคะ ความ ใหญ่ของดอกช่วงหน้าหนาวที่ผ่านมานะคะ อยู่ที่ประมาณ 2 นิ้วครึ่งถึง 3 นิ้วเลยทีเดียวค่ะ ส่วนความสูงของต้นนั้นคือไม่สูงมากนะคะ อยู่ที่ประมาณ 120 เซนไม่เกินนั้นนะคะ ส่วนความกว้างของพุ่มก็อยู่ที่ประมาณ 120 เซนเช่นกันค่ะ อัตราการออกดอกของเขาค่อนข้างถี่นะคะ แล้วก็ออกดอกดกมากนะคะ เป็นกุหลาบที่เลี้ยงง่ายอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ ดอกของเขาเนี่ยกลีบอาจจะค่อนข้างบางนะคะ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดโดนฝนโดนน้ำอะไรเงี้ยอาจจะช้ำง่ายนิดนึงนะคะ อาจจะมอมแมมนิดนึง ก็จะต้องระวังนิดนึงเวลารดน้ำกันนะคะเพื่อนๆ สายพันธุ์ต่อไปนะคะ Heritage ค่ะ เป็นกุหลาบค่ายเดวิดออสตินเหมือนกันนะคะ เป็นกุหลาบพุ่มคอลเลกชัน English Rose เหมือนกันนะคะ กลิ่นหอมแรงกลิ่นออกเลมอนนะคะ ความสูงอยู่ที่ประมาณ 120-130 เซนติเมตรค่ะ ส่วนความกว้างของพุ่มอยู่ที่ประมาณ 120 เซนติเมตรขึ้นไปนะคะ ต้นนี้เนี่ยหนึ่งเริ่มปลูกตั้งแต่ช่วงเข้าหน้าหนาวนะคะ โรคที่เขาเป็นบ่อยก็จะเป็นไรแดงนะคะ แต่ว่า ก็ไม่ได้สะทกสะท้านเรื่องดอกของเขาทำให้ดอกเขาไม่สวยนะคะ ดอกเขายังคงสวยแล้วก็มีการแตกกิ่งแตกก้านอยู่เสมอนะคะ เวลาตัดแต่งแล้วเขาก็จะออกดอกทันทีเลยนะคะ ถือว่าเป็นกุหลาบที่รอบดอกค่อนข้างออกดอกบ่อยออกดอกดีมากเลยพันหนึ่งเลยค่ะ แต่เขาก็มีข้อเสียนะคะ เพราะว่าเขาเป็นกุหลาบที่บานแล้วโรยไวนะคะ ประมาณ 1-2 วันก็โรยแล้วนะคะ กลีบดอกเขาจะออกบางๆค่ะ เวลาโดนแสงแดดเนี่ยก็จะเหมือนแบบเรืองแสงได้นะคะ สำหรับเรื่องความยากง่ายในการเลี้ยงนะคะ 1ให้เขา10เต็ม10นะคะ เขาเลี้ยงง่ายมากค่ะ ต่อไปนะคะ Summer Snow ค่ะ Summer Snow นี้เป็นกุหลาบของอเมริกานะคะ เป็นประเภท Floribunda นะคะ มีดอกขนาดเล็กค่ะ ประมาณ 1 นิ้วนะคะ ช่วงแรกเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาเพิ่งเป็นดอกตูมนะคะ แล้วก็เพิ่งบานใหม่ๆเนี่ยเขาจะเป็นสีชมพูค่ะ แล้วก็พอดอกเขาแก่ขึ้นบานเต็มที่นะคะ เขาจะเปลี่ยนเป็นสีขาวค่ะ ออกดอกเป็นช่อเป็นพวงนะคะ เขาจะชอบอากาศแบบร้อนๆหน่อยนะคะ ถ้าเกิดช่วงหน้าหนาวเนี่ยเขาจะไม่ค่อยออกดอกเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ความสูงของต้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ70เซนติเมตรนะคะ ขึ้นไปนะคะ แต่เท่าที่เคยเห็นเนี่ยอาจจะสูงถึง160เซนติเมตรได้เลยนะคะ สามารถทำเป็นซุ้มรั้ว ข้างๆบ้านได้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าปลูกตาม เขาเรียกอะไรนะท่อปูนนะคะ ก็สามารถลงได้ถึง3ต้นนะคะ ก็จะเป็นพุ่มสวยยิ่งขึ้นไปค่ะ สำหรับกลิ่นจะเป็นกลิ่นหอมๆอ่อนๆนะคะ ไม่แรงมากนะคะ ถ้าเกิดใครชอบแนวดอกเล็กๆน่ารักน่ารักคล้ายกุหลาบหนูก็แนะนำสายพันธุ์นี้เลยค่ะ หาซื้อได้ไม่ยากนะคะ ราคาก็ไม่ค่อยแพงค่ะ ไม่แรงมากนะคะ อยู่ที่ประมาณ60 บาทนะคะ ไม่เกินนั้น เท่าที่หนึ่งเคยซื้อนะ ต่อไปสายพันธุ์ที่ 9 นะคะ Spirit of Freedom นะคะ เป็นกุหลาบค่ายเดวิดออสตินค่ะ เป็นกุหลาบอังกฤษนะคะ กลิ่นหอมเมอร์ค่ะ กลิ่นหอมระดับปานกลางนะคะ ดอกนี้ออกแบบทรงถ้วยแบบสวยงามมากเลยนะคะ แบบผู้ดีอังกฤษเลยนะคะ ดอกใหญ่ 3.5 นิ้วถึง 5 นิ้วเลยทีเดียวนะคะ เท่าที่หนึ่งปลูกนี้ภาคกลางก็สามารถปลูกได้ดอกใหญ่เหมือนกันนะคะ เขาจะค่อนข้างชอบแดดนิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่ชอบแดดร้อนนะ ความสูงของพุ่มเนี่ยสูงมากค่ะ เกือบประมาณ 200 เซนติเมตรเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เวลาแตกกิ่งก้านเนี่ยก็จะแบบยาวๆยืดๆนะคะ ถ้าเกิดใครปลูกหนึ่งแนะนำว่าให้เพื่อนๆพยายาม ใส่ซุ้มให้เขาดีกว่าค่ะ เพราะว่าเขาค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็เวลาเขาออกดอกเนี่ยดอกเขาจะก้มหน้าลงนะคะ สำหรับชื่อของเขานะคะตั้งชื่อตามสมาคมเสรีภาพซึ่งรณรงค์เพื่อรักษาและขยายเสรีในสหราชอาณาจักรนะคะเขาก็มีประวัติเนาะเป็นกุหลาบที่หนึ่งชอบอีกสายพันธุ์หนึ่งใครเห็นก็บอกเลยว่าผู้ดีผู้ดีนะคะทุกคนตะลึงในความสวยงามของนางนะคะลองหามาปลูกดูค่ะสำหรับความยากง่ายในการปลูกในมุมมองหนึ่งเนาะที่ปลูกมาหนึ่งว่านางก็อยู่ในระดับ 8/10 นะคะจะยากตรงที่ว่า อาจจะมีแบบเป็นไรแดงบ่อยนิดนึงนะคะแล้วก็แต่ว่าในเรื่องของราหรือในเรื่องของไดแบ็กไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะค่อนข้างเป็นกุหลาบที่ค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็แตกยอดแตกตาดีนะคะ ส่วนรอบดอกค่อนข้างอยู่ปานกลางนะคะไม่บ่อยมากค่ะ ดอกออกดอกเป็นพวงได้นะคะแล้วก็ดอกสวยมากด้วยนะคะ สำหรับคนที่คิดจะซื้อมาปลูกสำหรับ Spirit of Freedom นะคะแนะนำว่าให้เป็นต้นที่อายุประมาณ2ปีขึ้นไปดีกว่าค่ะเพราะว่าเขาจะได้ออกดอกแบบเป็นพวงนะคะถ้าเกิดไปซื้อต้นเล็กๆเนี่ยกว่าจะขุนกว่าจะโตนะคะก็นานนะคะ แล้วก็อาจจะอ่อนแอกว่านะคะ ต่อไป Augusta Luise นะคะ Augusta Luise เป็นกุหลาบเยอรมันค่ะเป็นกุหลาบกลุ่ม hybrid tree นะคะกลิ่นหอมผลไม้ หอมหวานนะคะกลิ่นแรงนะคะแล้วก็สีจะออกสีพีชแล้วก็ สีส้มหรือสีเหลืองนะคะ ขนาดดอกนี้ใหญ่มากนะคะประมาณ6นิ้วเลยทีเดียวค่ะความสูงของพุ่มนะคะก็อยู่ที่ประมาณ150เซนติเมตรนะคะแล้วก็ความกว้างอยู่ที่ประมาณ150เซนติเมตรเช่นกันค่ะเป็นกุหลาบที่กิ่งก้านอาจจะค่อนข้างเกะกะเท่ามากนะคะแต่ว่าเป็นกุหลาบที่ค่อนข้างเลี้ยงง่ายอีกสายพันธุ์หนึ่งแล้วก็ดอกใหญ่นะคะ สำหรับใครที่ มือใหม่นะคะที่อยากจะปลูกนะคะก็แนะนำสายพันธุ์นี้นะคะ แต่ว่าขอให้พื้นที่บ้านให้เป็นบ้านที่มีแสงแดดเยอะหน่อยนะคะออกุสตาหลุยเขาจะชอบแดดเยอะๆค่ะไม่ชอบแบบร่มๆลำไรนะคะถ้าเกิดร่มๆลำไรนี้เขาจะไม่ค่อยออกดอกค่ะแล้วก็สีดอกของเขาเนี่ยถ้าเกิดเป็นหน้าหนาวนะคะถ้าเกิดมีลมหนาวหน่อยเขาก็จะมีสีส้มเยอะหน่อยแล้วก็จะมีหลากหลายสีนะคะสวยงามมากเลยค่ะ ต่อไปลำดับที่11นะคะเบเวอรี่อันนี้พูดบ่อยนะคะเป็นกุหลาบเยอรมันนะคะกลิ่นหอมแรงค่ะกลิ่น เลมอนนะคะ กลิ่นซิตรัสนะคะ แล้วก็เป็นกุหลาบที่มีขนาดใหญ่ประมาณ 3.75 นิ้วเลยทีเดียวนะคะถือว่าเป็นกุหลาบที่ดอกใหญ่ค่ะแล้วก็ค่อนข้างบานทนอยู่ได้ประมาณ 2-3 วันเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ขนาดพุ่มก็จะอยู่ที่ประมาณ200เซนติเมตรเลยถ้าปลูกในกระถางเนี่ยเราสามารถควบคุมขนาดพุ่มได้นะคะด้วยการตัดแต่งค่ะ ถ้าเราตัดแต่งกิ่งนะคะเขาค่อนข้างออกดอก ดีนะคะเขาเป็นกุหลาบที่ออกดอกเก่งมากนะคะถ้าเกิดตัดแต่งปุ๊บก็จะออกดอกทันทีค่ะส่วนความกว้างของพุ่มอยู่ที่ประมาณ120เซนค่ะ ต่อไปสายพันธุ์ที่ 12 นะคะ Herzogin Christiana นะคะ เป็นกุหลาบเยอรมันเหมือนกันค่ะ เป็นกุหลาบ floribunda นะคะกลิ่นหอมแอปเปิลเลมอนนะคะกลิ่นหอมค่อนข้างแรงค่ะ ออกดอกเป็นพวงได้ถึง 3 ดอกเลยทีเดียวนะคะสำหรับสีดอกจะเป็นสีขาวอมชมพูนะคะ หรือบางทีก็เป็นตรงกลางเป็นสีแอปริคอตสีส้มๆอ่อนๆนะคะ ขนาดดอกอยู่ที่ประมาณ 2.75 นิ้วนะคะ ความสูงของต้นอยู่ที่ประมาณ 90 เซนติเมตรแต่ต้นที่บ้านหนึ่งว่ามันมากกว่านั้นนะคะ สูงเกือบ120 เซนติเมตรเลยนะคะ แล้วก็เวลาแตกกิ่งก้านนะคะ เขาจะกิ่งก้านยาวแล้วก็ออกดอกบ่อยตลอดเลยนะคะ ตั้งแต่ปลูกมา 3 ฤดูนี้เขาจะชอบฤดูร้อนกับฝนมากกว่าฤดูหนาวนะคะ เท่าที่สังเกตนะคะ ถ้าเกิดใครอยากปลูกกุหลาบที่แบบทนโรคนะคะ แล้วก็เลี้ยงง่ายไม่ค่อยเป็นโรคอะไรนะคะ ก็แนะนำพันธุ์นี้เลยค่ะ สำหรับระดับความยากง่าย1ให้10เต็ม10เลยนะคะ เขาเลี้ยงไม่ยากค่ะ แล้วก็ออกดอกบ่อยด้วยนะคะ ต่อไปสายพันธุ์ที่ 13 นะคะ Kordes Jubilee เป็นกุหลาบสัญชาติเยอรมันนะคะ เป็นกุหลาบที่มีความหนาของดอกค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็บอกเลยเพี้ยกินกินไม่หมดนะคะหนึ่งเคยปลูกละกลิ่นหอมแรงมากนะคะกลิ่นหอมแบบแนว fruity นะคะ คล้ายกลิ่นแบบพวกเยลลี่ พวกปิโป้ในแนวนั้นนะคะ สีดอกก็จะเป็นสีชมพู แล้วก็ตรงกลางเป็นสีส้มแอปริคอตนะคะ ดอกใหญ่มากนะคะ 6 นิ้วเลยค่ะ ความสูงของต้นก็อยู่ที่ประมาณ 150 เซนนะคะ หรือกว้างของพุ่มก็อยู่ที่ประมาณ 150 เซนติเมตรค่ะ เป็นกุหลาบที่ มี dieback ค่อนข้างบ่อยนะคะ แต่ว่าก็แตกตาแตกกิ่งดีค่ะ เลี้ยงถ้าถามว่าความยากหนึ่งคิดว่าให้8/10นะคะ ดอกของเขาจะสวยสุดช่วงฤดูหนาวค่ะ ถ้าเกิดเป็นช่วงฤดูร้อนหรือช่วงฤดูฝนจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ค่ะ จะค่อนข้างช้ำแล้วก็ ดอกจะเล็กๆนะคะ ไม่สวยเท่าไหร่นะคะถ้าหน้าหนาวนะคะ จะดอกใหญ่แล้วก็สวยมากค่ะ แล้วก็กลิ่นหอมแรงด้วยนะคะ ต่อไปสายพันธุ์ที่ 14 นะคะ Novalis ค่ะ เป็นกุหลาบเยอรมันนะคะ สี ม่วงลาเวนเดอร์นะคะกลิ่นหอมอ่อนนะคะกลิ่นออกแนว fruity นะคะ หรือกลิ่นผลไม้ค่ะ ความสูงของพุ่มอยู่ที่ประมาณ 80-110 เซนติเมตรนะคะ ความกว้างของพุ่มอยู่ที่ประมาณ 40 เซนติเมตรนะคะ กิ่งก้านเขาจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ดอกเขาจะออกดอกเป็นพวงได้นะคะ ประมาณ 3 ดอกนะคะ แล้วก็ดอกใหญ่มากค่ะ ประมาณ 3 นิ้วเลยนะคะ แล้วก็เป็นกุหลาบที่ออกดอกแบบลูกเป็ดขี้เหร่มากนะคะ ตอนแรกๆเนี่ยถ้าเกิดเหมือนโดนเพี้ยไฟหรืออะไรรุมเลยนะคะ แต่ว่าพอนางบานเต็มที่แล้วอ่ะก็คือ สวยมากเหมือนไม่มีริ้วรอยของเพี้ยไฟหรือว่าโรครามารุมเร้าเลยนะคะ ทั้งที่ว่าตอนที่ยังไม่บานเต็มที่อะค่ะ คือมอมแมมมากนะคะ สำหรับรอบดอกค่อนข้างถี่และบ่อยมากเลยนะคะ ตัดแต่งปุ๊บก็จะออกแตกกิ่งใหม่เลย แล้วก็ออกดอกเลยนะคะ ก็จะต้องบำรุงปุ๋ยกันเยอะๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาค่อนข้างแตกตาดีแล้วก็ออกดอกเก่งนะคะ สำหรับดอกช่วงหน้าหนาวจะใหญ่กว่าช่วงฤดูร้อนกับฤดูฝนนะคะ จากเท่าที่เลี้ยงมานะคะ ก็เจอร้อนเจอฝนมาเขาก็เป็นโรคไรแดงค่อนข้างบ่อยนะคะ แต่ว่า dieback ไม่ค่อยมีนะคะ แล้วก็เป็นกุหลาบที่ชอบอากาศไม่ร้อนมากนะคะ ความง่ายหนึ่งว่าเขาเลี้ยงง่ายนะคะ ให้ 9/10 ค่ะ ขอหักคะแนนตรงที่ว่าชอบเป็นไรแดงบ่อยนะคะ ต่อไป Rainy Blue นะคะ Rainy Blue เป็นกุหลาบเยอรมันเหมือนกันค่ะ เป็นกุหลาบพุ่มนะคะ แต่ว่ากิ่งก้านเขาค่อนข้างจะแผ่ออกข้างนะคะ บางคนก็บอกว่าเป็นกุหลาบเลื้อยนะคะสำหรับปลูกในประเทศไทยหนึ่งว่าเขาค่อนข้างออกไปทางเลื้อยมากกว่านะคะ แล้วก็เป็นกุหลาบที่ไม่ชอบร้อนแล้วก็ไม่ชอบฝน นางจะเจริญเติบโตได้ดีช่วงฤดูหนาวนะคะ ช่วงฤดูหนาวจะออกดอกดีแล้วก็ดอกสวยดอกสมบูรณ์มากนะคะสำหรับโรคนะคะ ฤดูร้อนฤดูฝนนี้จะเป็นทั้ง dieback แล้วก็โรคไรแดงเพลี้ยไฟรุมเร้าสุดๆนะคะ แต่พอหนาวแล้วนี้นางฟื้นตัวได้ดี แล้วก็ทนต่อโรคแล้วก็ต้านทานโรคได้ดีมากค่ะ ความง่ายหนึ่งขอยกให้นาง 5/10 ละกันนะคะ ถือว่าเลี้ยงยากสายพันธุ์หนึ่งเหมือนกันนะคะ ต่อไปกุหลาบค่ายญี่ปุ่นมั่งนะคะ เป็นกุหลาบญี่ปุ่นค่ะ ชื่อ Creed นะคะ Creed นี้เป็นของค่าย ทาคุโนริ คิมุระนะคะ เป็นกุหลาบพุ่มค่ะ กลิ่นหอมแรงกลิ่นแอปเปิลนะคะ แล้วก็ กลิ่นหอมน้ำผึ้งด้วยนะคะ ขนาดดอกอยู่ที่ประมาณ 2.5 นิ้วนะคะ ความสูงของต้นที่หนึ่งปลูก ไม่เคยเกิน 40 เซนติเมตรเลยนะคะ แต่ว่านางออกดอกบ่อยอยู่นะคะ แต่ว่าดอกที่ได้เนี่ยจะค่อนข้างมอมแมมนะคะ ไม่ค่อยสวยนะคะ จะมีแบบรอยช้ำตลอดเลยนะคะ ถ้าเกิดจัดลำดับความยากหนึ่งให้นาง 3/10 แล้วกันนะคะ ไม่เหมาะกับบ้านหนึ่งเลยนะคะ แต่ก็เลี้ยงไปค่ะ เพราะว่าเป็นกุหลาบที่ออกดอกเก่งนะคะ ต่อไปนะคะ กุหลาบญี่ปุ่นอีกสายพันธุ์หนึ่งก็คือ Masora นะคะ Masora เป็นกุหลาบญี่ปุ่นค่ะ เป็นกุหลาบพุ่มนะคะ กลิ่นหอมผลไม้ แล้วก็ผสมน้ำชานะคะ กลิ่นหอมปานกลางถึงแรงนะคะ ความสูงของพุ่มเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 160 เซนติเมตรเลยทีเดียวนะคะสำหรับขนาดดอกอยู่ที่ประมาณ 3.5 นิ้วนะคะ สีออกส้มแอปริคอตนะคะ ใบมันวาวนะคะ สวยงามแล้วก็โตค่อนข้างไวช่วงฤดูร้อนกับฤดูฝนนะคะ ถ้าเกิดเป็นฤดูหนาวจะค่อนข้างนิ่งๆนิดนึงนะคะ เหมือนเขาพักตัวค่ะ ก็สำหรับใครที่หากุหลาบที่ปลูกง่ายๆ แล้วก็ออกดอกเก่งแนะนำ Masora นะคะสำหรับประเทศไทยนะคะ ต่อไปสายพันธุ์ที่ 18 ค่ะ Mon Coeur นะคะ อันนี้คงจะไม่มีใครไม่รู้จักนะคะ เป็นกุหลาบค่ายญี่ปุ่นเหมือนกันนะคะ เป็นกุหลาบพุ่มค่ะ กลิ่นหอม ปานกลางนะคะ ถึงอ่อนนะคะ กลิ่นหอมกลิ่นชะมดนะคะเขาบอกอย่างนั้นนะคะแล้วก็ขนาดดอกไม่ใหญ่มากนะคะออกดอกเป็นช่อนะคะ อยู่ที่ประมาณขนาดดอกประมาณ2นิ้วนะคะ ทรงดอกเป็นทรงดอกทรงถ้วยนะคะใบเขาค่อนข้างสวยงามนะคะเป็นใบมันๆคล้าย Masora เลยนะคะแต่ว่าของเขาจะงุ้มๆนะคะเป็นเอกลักษณ์เลยนะคะ สำหรับมือใหม่ก็แนะนำสายพันธุ์นี้ให้ปลูกนะคะก็เลี้ยงไม่ยากเท่าไหร่แล้วก็เจริญเติบโตได้ดีนะคะ ลองหามาปลูกกันดูนะคะสายพันธุ์ที่19นะคะ Louis-Philippe ค่ะเป็นกุหลาบสีออกชมพูบานเย็นตรงกลางเป็นสีขาวๆชมพูอ่อนนะคะเป็นกุหลาบที่เอามาทำน้ำชาได้ดอกอยู่ที่ประมาณ2นิ้วนะคะพุ่มจะสูงประมาณ150เซนติเมตรนะคะกว้างประมาณ120เซนติเมตรถ้าเกิดโน้มกิ่งเขาจะแตกกิ่งได้ดีนะคะแล้วก็ออกดอกตลอดทั้งปีนะคะ ความง่ายยกให้ 10/10 เลยค่ะแล้วก็เลี้ยงไม่ยากไม่ค่อยเป็นโรคอะไรนะคะ สายพันธุ์ที่20ค่ะพลูมนะคะเป็นกุหลาบ สัญชาติญี่ปุ่นนะคะเป็นกุหลาบพุ่มนะคะกลิ่นหอมชะมดนะคะกลิ่นหอมแรงถึงปานกลางนะคะดอกออกดอกแบบเดี่ยวนะคะแต่ว่าเวลาออกดอกสามารถออกดอกเป็นแบบทีเดียวพร้อมกันทั้งต้นได้นะคะเท่าที่หนึ่งปลูกนะคะพันธุ์นี้เนี่ยเขาจะชอบฤดูฝนกับฤดูร้อนนะคะพอฤดูหนาวรู้สึกเขาจะนิ่งๆไปนะคะจะไม่ค่อยออกดอกเท่าไหร่นะคะไม่แน่ใจบ้านเพื่อนๆเป็นเหมือนกันหรือเปล่าความสูงของต้นอยู่ที่ประมาณ130เซนติเมตรค่ะก็ค่อนข้างสูงนะคะแล้วก็ความกว้างของพุ่มอยู่ที่ประมาณ75เซนติเมตรนะคะดอกเขาจะสีขาวตรงกลางสีขาวนะคะแล้วก็ตรงฐานดอกจะเป็นสีชมพูเข้มๆหน่อยแต่ไม่เข้มมากนะคะ ตรงกลางเนี่ยจะคล้ายขนนกมากเลยนะคะ สำหรับความเลี้ยงยากง่ายหนึ่งคิดว่าเขาถ้าเกิดลำดับหนึ่งให้เขาที่ 10/10 นะคะเลี้ยงไม่ยากเท่าไหร่แต่ก็ต้องรอเขานิดนึงในการให้เขาพักต้นบ้างนะคะก็ทรงดอกเขาจะเป็นทรงถ้วยค่ะสวยงามมากตอนแรกว่าจะพูดสัก26นะคะไปไม่ไหวค่ะตอนนี้ปาไป24นาทีแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆหลับไปก่อนขอเป็น2สายพันธุ์สุดท้ายเลยแล้วกันนะคะ กุหลาบเทศบาลหรือวาเลนไทน์ค่ะเป็นกุหลาบที่หอมแรงนะคะทรงดอกอาจจะไม่สวยแต่ว่าเป็นกุหลาบที่เลี้ยงง่ายที่สุดใน3โลกนะคะเพื่อนๆสามารถปลูกได้แม้สภาพดินจะแข็งนะคะนี่ค่ะเป็นตัวอย่างนะคะที่หนึ่งไปถ่ายทำมานะคะกุหลาบนี้นะคะเขาปลูกในดินเหนียวนะคะแข็งนะคะในขณะที่สายพันธุ์อื่นๆนี่ง่อยหงิกแล้วนะคะแต่นางเป็นสายพันธุ์เดียวที่ยังคงออกดอกเต็มต้นแล้วก็ยังสวยงามอยู่แม้สภาพจะอยู่ในฤดูร้อนก็ตามนะคะสำหรับมือใหม่ที่หากุหลาบที่เลี้ยงง่ายๆก็แนะนำสายพันธุ์นี้นะคะลองหามาปลูกดูถ้าเกิดปลูกตายอีกก็นะ ก็ถือว่าอาจจะไม่มีโชคชะตาในการปลูกกุหลาบเท่าไหร่นะคะ ต่อไปนะคะเป็นสายพันธุ์สุดท้ายแล้วนะคะจริงๆก็คือยี่สุนหรือกุหลาบหนูจีนนะคะเป็นกุหลาบที่ สีแดงนะคะ ชมพูหรือบานเย็นนะคะ เป็นกุหลาบที่ออกดอกตลอดทั้งปีนะคะ แต่ว่าเขาจะออกดอกมากที่สุดก็คือช่วงฤดูร้อนนะคะ ส่วนฤดูอื่นๆก็ออกเหมือนกันค่ะ แต่อาจจะน้อยหน่อยนะคะ แมลงก็ไม่ค่อยมีนะคะ สามารถเอามาทำชาได้นะคะ ถ้าเกิดใครกำลังมองหากุหลาบที่เลี้ยงง่ายแล้วก็ดอกเล็กๆ พุ่มไม่ใหญ่มากนะคะ สูงประมาณแค่ประมาณ 120 เซนติเมตรนะคะ พุ่มกว้างประมาณ 60 เซนติเมตรนะคะหนึ่งแนะนำสายพันธุ์นี้เลยค่ะ เลี้ยงง่ายแล้วก็ปักชำง่ายด้วยนะคะ ลองหามาปลูกกันดูนะคะ วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ก่อน ไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ